ไปเอฟอาร์ ของพี่โซเฟียไปไหนแล้วเห็นไหม
พี่โซเฟียถามว่ากิน KFC ไหม
ใคร
พี่โซเฟีย
ขอบคุณ
พี่คะ
ขอบคุณพี่โซเฟีย
พี่เอาปลาบ้าสามตัวเนี่ย
KFC
ฟ้าขอปลาบ้านก่อน
น้ำลายไหลจ้ะ
วัน
เผ็ดอ่ะอันนี้มันคือเจียวเนี่ยมันเผ็ดอ่ะ
จะกินอันว่าเผ็ดยังไง หรือมันจะจิ้มรสดีซื้อ น้องความสีผมสวยพรุ่งนี้เรียนมาโรงเรียนใช่ค่ะใช่ไหมยางสุราษฎร์ด้วยเนาะใช่
ยางสีสุราษฎร์
ยางสีสุราษฎร์
ยางสีสุราษฎร์วิทยาคมวิทยาอย่างกับโรงเรียนมัธยม
ใช่ค่ะไปเจอได้นะคะเพราะว่าพวกพี่เป็นไปแข่งวอลเลย์บอลนะจ๊ะ
เรียกแม่กุ้งกิ้งก่อนเรียกแม่กุ้งกิ้ง
เรียกแม่กุ้งกิ้งเร็ว
เซตบ้านดารานะคะ
เรียกอะไรมาเรียนสุขภาพมาเป็น
ต้องติดเป็นตัวเซต
เรียกพี่กุ้งกิ้งอย่าง ชวนพี่กุ้งกิ้งกิน อ่ะ
พี่กุ้งเกียงมาแม่
พี่โซเฟียด้วยนะ
แล้วก็พี่โซเฟียรักนะครับ
อุ้ยเลิศ
แล้วกลับมาจะต้องเห็น KFC
ว้ายพี่กุ้งกิ้งขอบคุณประวาน
ประวานค่ะ
เลิศ
แล้วกลับมาจะต้องเห็น KFC
เออ
ต้องเอามา
แม่แลนโบมาแล้วขอบคุณพี่กุ้งกิ้งนะคะสำหรับปลาวาน ต่อไปพี่เรนโบว์หรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหม อ่ะ
ขอบคุณพี่เรนโบว์นะคะ
พี่กุ้งกิ้ง
พี่กุ้งกิ้งนะคะ เออชื่อปรับอะไรอ่ะ
พี่เรนโบว์ต่อไปหรือเปล่าจะเป็นคนโดนเรียกชื่อนะ ใช่ไหม จะเป็นคนที่หลินเรียกชื่อปลาวาน
อร่อยพี่กิ้ง
ไปอยู่ไหม
เลิกยำไหม
นี่ไงยำแล้ว
โอ้ยเผ็ดปาก พี่กิ้งอยากกินอ่ะอันเนี้ย
กินอะไร
ส่ง
อะไร อะไรชง คอลลาเจนเหรอเอากินเสีย
ใช่ ใช่ของหนู
ปลาซิวได้ไหม เอาไปชง เข้าห้องน้ำก่อนไปล้างคนสวย อันนี้เขาไม่ได้จ้างนะแม่แม่อันนี้คือจิกกี้สั่งมาปักตะกร้าเสร็จเพราะว่าจิกกี้ไม่มีงานรีวิวต้องสั่งมานี่เองเอา ไรหาค่าคอม มาก
กินไหมหนูส่งให้
พี่จิมไม่กิน ไม่มีกลิ่นนะคะจะเป็นแบบว่า ดองเกลือแช่อิ่ม
ฉันใส่แล้ว
คนสวยเอ้าพี่เรนโบถามว่าจะเอาปลาวานไหมเนี่ย
เอาโลดเอาโลด
อ๋อเอามาคุยก่อน
สอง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 ตัวบอกไงเนี่ย
ช่วงเสร็จแล้ว
แม่สามตัวสอง200
เรียกพี่เรนโบเร็ว
พี่เรนโบรักนะครับ
ไปไหนอะ แล้วสกินคอลลาเจนผู้สาวหนึ่งวันแล้วก็
จิ๊บฝอดยังฝอดยัง
ปวดเนี้ย มาแช่ตู้เย็นแล้วก็
เอ้ารีบไปตีรีบไปฟาร์มเลย
ทำลงไป
เอามันขึ้นไปพร้อมเขา
โอ้ยคอยบอกว่าอย่าฝ่าอย่าฝ่าไปขอทางงานลงมาบื้อออกไปแล้ว
เออ นี่อย่าง
ใครโฟกมารับดีกว่า ผู้ใดห้องกันแน่ดิ
สัตว์
ฉันไม่ได้ห้องอีลินมันห้อง
เป็ด มึงก็คือคิดจริงเลย
โอเคโอเคลูกแค่นี้แหละ
เป็นคนนิสัยอ่ะ
ฮัลโหล
พอแล้วพอแล้ว
ว่ามึงก็บอกมาค่ะอีควาย
กูไม่บ้าใส่กูด้วย
อยากกันเรื่องโลดซื่อ
แม่น ก็ไปกับพี่เฟยทำไมใครเป็นไปแล้วแค่นั้นจบอ่ะ
ว่าเอาเสียงดัง
เป็นอย่างขึ้นใส่อ่ะ
ฉันไม่ผิด
มึงอะผิดมึงอะตกลงเลยอ่ะ
หล่อนพูดไปทำไมหล่อน
มึงอะพูดได้มึงเสือกทำไมไอ้เคียว
ก็ฉันจะยืมรถไว้ให้พี่จิ๊กใช้
ไม่ได้คือไม่ได้
อ้าวแล้วกูจะไปกินข้าวไปยังไงอะไรไง
พี่กินไม่ได้กินข้าวพี่กินกินอันนี้
เอาอิ่มไหมล่ะกินอิ่มไหมล่ะ
มึงเป็นอย่างว่ากูแค่มึงเป็นของกู
อิ่มไหมล่ะ
อย่าเสียงดังไรกูสิบินอีกละ
ทำไม
เขากินหัว มีอะไรนะหัวล้อคะ
กูสิด่ามึงให้เดี๋ยวพี่มาห้องใส่หูกูนี่
มีอะไรนะหัวล้อคะ
สงสารหนูนี่หนูหัวเร็วเฮ้ยพี่เรนโบจะส่งประมาณแล้วรอดูรอดู
ส่งเลย
เร็ว ไลฟ์ค่ะเดี๋ยวไลฟ์แข่งให้ดูนะคะ
คิวเพ ไม่ได้แพ้จ้า
เย้
อุ้ย
อุ้ยขอบคุณพี่เรนโบว์ค่ะน่ารักมากขอบคุณพี่เรนโบว์ก่อน
เลิศจ้ะ
ขอบคุณนะคะพี่เรนโบ
พี่ เรนโบว์เขาไม่เคยส่งให้ค่อยเลยปาวานแล้วส่งอันนั้นให้ค่อย แล้วส่งอันสมตำแล้วส่งแต่สมตำไม่ค่อย
เอากับมึงแสบไหม
ไปเอามาให้หน่อย
อะไร
ไม่ตะเกียบเอามาให้กู
ก็นี่เดไม่ตะเคียบเนี่ย
มึงเป็นอย่างคนใส่
แล้วเดตะเคียบอะเด
เอามาพี่กีกัดการมัน มึงเป็น
อย่านั่น
แค่
อย่าทำแบบนี้
ไปเลย
อย่าทำแบบนี้
มันอะไรก็การอ่ะ ปิด
ไม่เล่นโบน่ารักยังไม่เคยส่งให้ จะโยนของใส่พี่อ่ะเราเป็นเด็ก
มันก็ รู้เมื่อกี้มันเป็นใครอ่ะมันอ่ะ
ขอโทษคิวก่อนหนู
ไม่มันยังไม่ขอโทษอีคิว
หยอกเล่นบ้างเงี้ย
มันยังไม่หยอกเล่นอะไรมันก็ตบมันอ่ะ
ก็บอกว่าหนูหยอกเล่นนะบ้างเงี้ย
มันนี้เลย
เร็วๆบอกว่า
กูไม่เอา มันอ่ะมันพูดจาไม่ดี
อ่ะ ขอโทษทางการ
ไม่มีคนรู้
ทำกันทำไมมันจะพูดอ่ะ
พี่คิวหนูหยอกเล่นพี่คิวหนูหยอกเล่นนะ
ไม่อยากเล่นอะไรหนูก็ฟาดใส่
ก็ถามเลย
แล้วแหละหนูโยนของมันไม่ดีไง
ไม่อยากคุยกับมันแล้ว
เออ
อย่างใจเบอร์ไหน
เก้า
ทำไมต้องเอาให้อย่างคนเดียวอ่ะ
หนูไม่ยอม
เดี๋ยว เอาพ่อแม่สูงก็มาเอาอยู่สนาม
พี่กีเติมน้ำทำไม
ตัวน้ำอะไรยังไม่เติมเลย
ตัวเดียวโลด
ชิมดู
ไม่ใส่เด่น
บางจืด
มันใส่เด่นมานี่นะหรือว่าเสียบอล
ก็มันเป็นคอลลาเจนแล้วก็เสิร์ฟ
เอาแต่เสือเรื่องกางเกง
มันเป็นรสพีช
อร่อยไหม ใช่เป็นพีช
เบา
ก็เอาไหมมันจะส่งให้อร่อย
ไม่พี่จะกินน้ำอันนี้อารมณ์
ฉันถ้าผมไม่ต้องไปเบิร์ดดอกเอาของอีหยังมาใส่เบอร์ไหน
ของสารค่ะ
แต่ของอีหลังด้วยสัน
พี่
ชุดกีฬา
ใช่ของหนูใช่
เขาแบ่งไว้ให้อยู่
แต่ว่าอยากใส่ทีมเรา
ใช่ พรุ่งนี้บอกที่เจอกันที่ไหนยางสีสุราษฎร์
เจอกันอยู่ที่
ลง ยางสีสุราษฎร์
สุราษฎร์นะคะ
ไปทำอะไร
ไปแข่งวันนี้แข่งวอลเลย์ครับ
แข่งอะไร
ครับ
พี่เขียว
หนูไม่ได้งานรีวิวนะคะนี่เป็นงาน ขายเอาค่าคอม
บอกให้หน่อย
บอกว่า
บอกว่าหนูขอโทษหยอกเฉยๆ
บอกเองหนูทำผิดหนูก็ต้องบอกเองค่ะ
หนูก็บอกแล้วเมื่อกี้
มาหาเบอร์ซิปให้เนี่ยหาพ่อ
เรียก
ไปหาเบิ้งไปหาเบิ้ง
บอกเอง
บอกแล้วเมื่อกี้
คิวได้ยินไหม
ว่า
ลินขอโทษเมื่อกี้
จะกินอะไรหรือเปล่า
ได้ยินไหมถาม
ยังไม่ได้ยินเลย
ยังไม่ได้ยินอ่ะหมายพูด
อืมขอโทษ
อ่ะ ขอโทษพี่คิวค่ะ
หนูหยอกเล่นเฉย
<laughs> หนูอยากเล่นเฉยๆถามพี่คิวกดหนูไหม
เออ ก็ไม่กล้าพูดอ่ะ
ถามพี่คิวกดหนูไหมคะ
บอกมา
บอกมา
เอาให้ถามฉัน
ให้ฉันถามแทน
ถามกันสิ
ถาม พี่คิวกดหนูไหมคะ
ถ้าพี่คิวกดหนูให้ยัง
กดไหม
ฮะเดี๋ยวถ้าพี่คิวโกรธหนูหรือยัง
เออก็บอกแล้ว
กดไหม เราหยอกกันเฉย
ใช่
ใช่หยอกกันเฉย
ๆโอเค
หนูก็โยนไปก็บอกว่าเอ้าก็ไม่เรียกเรื่องรถหนูไป
โอเคไม่พี่คิวกลัวเราไม่มีรถใช้ไงโอเค
แค่ ใช่
เออก็เลยจะให้อีวิวมาลาเข้าใจไหมแล้วหนูจะมาโมโหพี่ทำไม
ไม่ ไม่หนูไม่ให้
เพื่อนหนูแบบว่าพี่จิ๊กพาไปกินข้าวหน่อยจะได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปซื้อกินข้าวไง
เอาขี่มอเตอร์ไซค์ไปหนูก็รู้อยู
หรือ่ว่าหนูจะเดิน
ไม่อยากให้พี่กิ๊กตามไปอ่ะ
<laughs> ก็นั่นแหละเขาเอารถ
หยอกเฉย
โอเคอยากเฉยๆพี่คิวรู้เรื่องละ
จ้า
ๆหนูก็หยอกเฉยๆอ่ะ
อ่ะกอดกันกอดกันรักกันก่อน
จะเป็นหยอกกูแห้งเนาะ
อ่ะกอดกอดกันรักกันกอดก่อน
เออจะเป็นหยอกกูแห้งเนาะเหรียญ
กอดกอดกอดกัน
จะฟอกกวาดเอาให้ซื้อ
เห็นยัง อ่ะปอนปอนปอนนี้ไหม
อ่ะคืนดี
คือได้ <laughs> งอเหรอ งอแล้วนะคะลินงอแล้วนะ
คืนดี
คอลลาเจนพี่โบตัวนี้
คะ
เออ
คืนดีกันละ เมื่อแรงจังหวะกันไหมเนาะ
กินไหมกล้วยเดี๋ยวหนูให้แบ่ง
ของพี่เบนไม่ใช่หรอ
ใช่พี่เบนให้กิน
หรอ
เอายาปากคอพอหนูทำไมอ่ะ <laughs> ยาปากคอพอหนูทำไมมันไม่กดออกนี่ไหมนี่ฉันเห็น
เอา ข้าวออกไม่เป็นกูไม่รู้
นี่ไงก็กดเลื่อนออกก็ออกแล้ว
อุ้ย
อืม
เนี่ยดูก่อน
มาสักพักแล้วค่ะ
โอ้ไม่มียังไม่มีใครโลนแอร์มา
<laughs> เรื่องของน่ารักขอบคุณค่ะ1 วัน 25 ชั่วโมง
พี่กิ๊กต้มมาม่ากินไหมอร่อยนะ
ไม่ค่ะ กินทีละอย่างนะคะ
อืม
ขอโทษพอ <laughs> ลืมก่อน สามบุษาขอบคุณค่ะแม่น้อย พี่เจน่าสวัสดีค่ะ
อืม
หนูกินดีก็ยังหนูเตอ
ตัว ยังเลยรีวิวอันนี้อยู่ เพราะว่ามันเป็นกล้วย
ยัง
คุยเขาจะเดี๋ยวขอโฆษณาหน่อยนะพอดีว่าเดี๋ยวคิวจะไลฟ์สดอัน
กล้วยม้วน
ขายมาร์กหน้านะคะแบบ ซื้อ 10โอ้หมายถึงเขาเจ้าส่งมาให้ฉันขาย
ไม่มีไม่มีแบบนั้นไม่มี
ปอมไปกำลังกายแล้วค่ะ
ให้เขา เจ้ามาจ้างหนวลขายมาร์กหน้าแล้วก็ขายแบบคอลลาเจนขายแบบ ขายคอลลาเจนเป็นเม็ดเป็นอะไรอ่ะมีใครสนใจไหมมาร์กหน้าแบบราคาถูกมากได้30แพ็คแต่ว่าลดฝ้าลดกระสำหรับ ผู้หญิงเหมาะมาก
น้องจิกกี้มาสอนน้องค่ะ
อืม
รอกดค่ะ
อ่ะขึ้นดี
มึงจ้างกูด้วยไหมเนี่ย
งานเดี่ยว
เดี๋ยวโอเค
เขาให้คนเดียวเท่านั้นเนี่ยเขาบอกว่าต้องให้คนเดียวนะ
สนใจสิคะ
อันนี้มัน
รออุดหนุนนะคะ
แบบว่า ลองดูไปอ่านสรรพคุณแล้วเนาะมันแบบว่ามันช่วยหน้าใสด้วยนะแล้วก็แบบแต่สำคัญมันช่วยแบบลดฝ้าลดกระใช่ไหม พอใครเป็นฝ้าเป็นกระรอนะคะซื้อ10ถ้าหนูจะไม่ผิดมัน150 บาทได้15แผ่นแล้วมันแถมอีก15แผ่นเป็น30 แผ่น
จะเอาตะกร้าเว็บมาปัก อยู่ไหนอ่ะอันนี้หนูไม่รู้มันอยู่ไหนอ่ะ
มีรอกดนะคะแม่ๆทุกคน
แม่นี่เขาส่งมาให้หนู
อ่ะคืนดี
ใช้ดีมาก
อ่ะเอาไม่คืนดีเหรอ
กินแล้วโอ้ยไม่กินกินเลยกินเลย
อ่ะคืนดี คืนดี คืนดีก่อน
ไม่อร่อย
ครับ
คอลลาเจนหรือเปล่าคิว
ใช่คอลลาเจนค่ะเป็นแบบเม็ดแล้วก็เป็นแบบน้ำ
อุ้ยปากเล่นหน่อยค่ะในเรื่องสิน52ปากยังไงนะลืม หนูบอกเลขเขาถูกเหรอ52เก่งมาก
ชั่วคราว
ตอนเย็นค่อยกินอีก
โอ้ยเผ็ดบ่ไหว เสียบเพียงแม่เสียบเพียง
อีหยังพุทราแต่
โอ้ กินดีกว่า เผ็ดปาก
เราต้องหาซื้อของดองมากินอีกแล้ว กดตะกร้าให้นี่ก็ได้นะคะมีให้เลือกหลายอันนี้เลย โอ้นะแบบผลไม้ แม่ที่บอกว่าจะให้ค่าขนมน้องหลินโอนเสร็จแล้วใช่ไหมคะจะได้เอาเลขบัญชีออก เอาเลขพร้อมเพย์ออก
โอ้ บน
ไม่อยู่สนามมันมีห้องน้ำอยู่ค่ะ กล้วยตะกร้าไหนคะ
ห้องน้ำไหน
อันนี้ไม่รู้ตะกร้าไหนนะคะอันนี้พี่เบนสั่งมา
อร่อยไม่กิน
มันเป็นของอะไรอ่ะเอามาปักได้ไหมเนี่ย
นี่
นะแป๊บหนึ่งนะคะขอดูก่อน
บอย
เนี่ย กล้วยหนึ่ง ขออนุญาตค้นหาแป๊บหนึ่งนะคะ มันหาไม่เจออะค่ะ
นะ
เดี๋ยวรอถามพี่เบนก่อนนะคะ
เยอะ
นี่ คุณดูวะ
แต่จีขาย
เดี๋
เองบอดี้นะอุดหนุน
ยวคุณเนื้อ
จริงๆแล้วยายเบนสั่งชุดขาวตอนแรกดูกระเทยแต่ละคนแบบว่ามีแต่อีกิ้งกิ้งเกียกๆแบบว่าเอ็นจอย
อันนี้หนูมาขายเอาค่าความเฉยๆค่ะ
นี่พี่กิ๊กนี่
อืม
คุณเนื้อ
เก่งมาก
แม่แม่คะแม่แม่
อยากได้ลิปไวแฮม
ซื้อให้หน่อย
เดี๋ยวจะไลฟ์อยู่นะคะ
แม่ซื้อให้ในบอสองกองร้อย
ด้วยอย่าง
อันนี้คือกล่องกล้วยหนึ่งเหรอเขาส่งมา
กล่องกล้วยค่ะใช่แต่ว่าให้ดู
เป๊ะแกะอันใหม่เหรอ
รสชาติเป็นไงคะ
นี่
โอ้ กล้วยเหรอยาย
อะไร
โอ้นึกว่าขายกล้วย
ไม่กล้วยกบ
ห่วยห่วยจะไปกดสั่งเดสสัว
สั่งแล้วจ้า
<laughs> ยายไม่กดสั่งเองเลยเนี่ย
สั่งแล้ว สั่งเลย
กดเป็นเหรอ
กดเป็น
ปากกาลิปไม่ได้นะคะพี่เบนยังไม่ทำพันธมิตร
ดี
ดินอย่าไปกดมันกด
ไม่กดได้แต่ว่า
กดไม่ได้เหมือนเดิมเพราะว่ามันไม่ได้สมัคร
เหรอเออ
ไอ อันนี้อยู่
อันนี้เป็นพุทราแช่อิ่มนะคะ
อันนี้จะเป็นกล้วย
ในดูสิขาย
แช่อิ่มไร้เมส
กล้วยแห้ง
กี่บ้านเหรอดูหน่อยขออนุญาตนะคะ
ช่วยกดให้ฮอตลอย
วิเลิศนะ วิ
เป็นถุงเลยเสียบ
เมื่อวานนี้ยายขายได้เท่าไหร่นะแบบ
5,000
ป๊าบเป็นแบบมีกล้วยแบบเสียบแห้ง
ป้า หมื่นแล้วอ่ะ ป้าแบบเลิศ
พี่กิ๊กสั่งไหมเดี๋ยวเราสั่งให้
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์ก็ขอเอามาโอนมา
แม่ขออีกคนไม่ขออีก10บ้านครบ200บ้านแม่
กินไหม
จะทำยอด
กินไหมอร่อยนะ
ไม่ไง
เป็นเส้น
อีก10บ้านครบ200บ้านแม่ขออีก10บ้านหน่อย
กดแล้วจ้าขอบคุณจ้าพี่ก้าว
กดจ้าครับ
มีสองสีนะเลือกได้เลย นี่อาเบิง
อืม
สีหยังลายหยัง
ทำไม่ได้เขาไม่ได้ตังค์
ถ้ามีคนถ้าครบอีก10บ้านภายใน
สั่งแล้วค่ะขอบคุณพี่แตงโมค่ะ
เดี๋ยวจะให้พี่จีกิน
กดแล้วค่ะขอบคุณพี่แม่บ้าง
ลูกอันนี้ให้ดูค่ะสดๆ หรือว่าให้หลินกินดีนะสดๆลินถ้าคนสั่งกดคุยกินนี้ให้ดูเลยได้ไหมกินให้เขาดูได้ไหม
กดแล้วจ้าคนสวยกดเรียบร้อยเลิศ
เมื่อย
กินให้เขาบ้างได้บอ
ไม่
มันอร่อยนะ
ไม่อร่อย
มันเป็นยังไงรสชาติ
เปรี้ยว
มันขมตัวนี้
<laughs> เปรี้ยวสิ
เออ พี่กิ๊ก
ให้คิวกิน
นี่เดี๋ยว
อืม
อันแบบนี้ไหมจะให้
แม่ไปก่อนนะรถ
บ๊ายบาย
จอดนะมา เอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่งนะหนูเอาคอลลาเจนพี่โบมาให้หน่อยสัก2 อัน
ไม่ได้
จะเอาไปกินสนาม เอามาให้หน่อยเพราะความสวยไง เอามาอีก2 อัน
ยายอารมณ์ดีมากกว่านี้
เป็นอะไรทุกเลขบอกจักบาท
พ่อได้ฟังค่ะตอนเร็ว
ไม่เลี้ยงเขาแน่
เอาสองอันพอ ถึงจักบาทนะ
คืออะไรแม่
มาเลี้ยงข้าวหน่อย
ถึงเท่าไหร่ลูก
มาบ่กันนี่
บอกหวยแล้ว
ไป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 ส่งคิว เป็ด หนีอยู่
อ๋อพี่ขึ้นยังพี่เกดเลย
ถูกกี่บาทละลูกวีอ่ะ
นี่เคยดูไหม
เคย
อะไรนะอ้าวเขาบอกเสือไปแจก
ไม่
เอาไปสิปะ
ไม่มา
เป็นยัง
อยากเบิ่งหนัง
แล้วทำไมโซ่เหรอ
หนังผี
อืม
หาตรงไหน พี่กิ๊กได้ตรงไหนอะจะดูหนัง
ดูหนังไปด้วยกินไปด้วยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวมาทำไม
มาพี่กิ๊กเราเริ่มมันกินก่อนไหมน้ำ1 50มาพร้อมกัน
นับทำไม นับว่า
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สามสี่ไปเริ่ม
เออ เริ่ม
จุ่มจิ้มจุ่มจิ้มจุ่มจิ้ม
ชวนไหม
อืม
อืม สั่งแล้วค่ะตามขอบคุณค่ะ
อืม
น่ารักมาก
อืม
แค่ไปสิไปดู
พี่กิ๊กเมื่อวานที่พี่กิ๊กทำอะอร่อยมาก
เหรอ
อืม อืม
เปรี้ยวไหมคะไม่เปรี้ยวค่ะ เป็นพุทราแช่อิ่มเอาเม็ดออกเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาแถมพริกเกลือให้สัก5 ถุงเลยนะคะ ในราคา179 บาทจะได้พุทราหมี3 ถุง แต่มันมีผลไม้อย่างอื่นด้วยนะคะในตะกร้าไม่แน่ใจ ดูหนังอะไรนี่เขาทำ
หนังผี หนังพี่ล่าค่ะแม่
ขอบคุณค่ะ ได้ราคา159อุ้ยเลิศมาก นี่มากินสุดท้ายเนาะ
กินเลย มาทำมาเป่าอีสุมากัน
ไป
มาเป่าก็คือแผ่ แผ่ก่อน
อืม
เขาจะกินนี่
โอเค อีมิงฉุบ
เออ เอาไหม
<laughs> เอามือ ฉุบเอาไป <laughs> จะชนะจากแพ้
อืม
กรอบด้วยนะคะ จะบอกเลยสั่งมาวันแรกอย่าเพิ่งกินแช่ตู้เย็นไว้ก่อนสัก30 นาที ให้มันเย็นๆ แล้วก็มาคั่วพริกเกลือหรือว่าจิ้มแบบนี้ก็อร่อยค่ะ
อ๋อพรุ่งนี้มีบินเช้า
เขาจะแถมพริกเกลืออย่างนี้มาให้5 ซองนะคะ
อีกซองหนึ่ง อีกซองสองซอง
ตอนนี้
ขี่ใส่นี่แล้ว
ฉีกไส้อันนี้แล้ว พี่เบนไปซอมเล่ค่ะ
มา
อยู่ได้กี่วันค่ะโอ้ยอยู่ได้นานเลยค่ะหนูมั่นใจเลยไม่หนึ่งอะหนูแม่พวกแม่เก็บไว้ไม่ถึงอาทิตย์แน่นอนเพราะมันอร่อยมาก กินง่ายด้วย มาแล้ว morning สับเสีย <laughs> เพิ่งตื่นเหรอคะ ทุกวันต้องได้ดูหลิน
เอาอย่าพอกินเอา
เอาไป
ก็มาเป่ายิงสูบก่อนกินพร้อมกันเลย
เอา ไม่ได้เอากระดาษด้วยอย่าง
เอาเป็น กัดไก่
โอเคหนึ่งสองสาม อันจันไก่เตี๋ย
เออ กิน
<laughs> โอเค กี่ออเดอร์ราคา37ออเดอร์ค่ะอุ้ยเลิศเลิศ พี่จีน่ารักมากการไกลแบบเนี้ย การไกลแบบถูกต้อง
อื ม
เอาอีก สั่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะ เพิ่มทุนไปด้วยหลายไอเดีย อร่อยมากค่ะแบบฉ่ำเวอร์
อืม
ว้าว แม่ มีคน ทักอันนี้มาสอบถามเด็ด ไลฟ์สด หรือว่าเขาจะเห็นเราไลฟ์อันเนี้ย
ตามสูตร ประตู
เมื่อกี้เลยอ่ะ ไม่หวานไม่เปรี้ยวนะคะ
โอ้โห
ไม่หวานจนเกินไป เพราะว่าเป็นแช่อิ่มอ่ะรสชาติก็จะอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันไม่ได้เปรี้ยวกระโดดเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะรสชาติ นี่มันจะ drop ลงแล้วมันจะต้องกินกับพริกเกลือมันจะอร่อย
เนนนะ นิมนต์เจ้าค่ะ
ไม่รู้เมื่อกี้ไลน์แจ้งเตือนว่าสอบถามเด็ดราคา
คนอื่นนะครับมีตั้งเยอะอะเนน แต่ผมเป็นเนนนะครับไม่ใช่เอ็กแมนใช่ไหม ใช่แต่วันเนี้ย
เผื่อเขาจะมาจ้างจิกกี้ละอ๋อ อันนั้นเขาส่งมาให้ฟรีนะคะ ดีเลยพี่จิ๊กจะได้โทรศัพท์ใหม่เนาะ
ไปเดินนะกูไม่ได้รีบเลยเนน
แจ้งเตือนถามเหรียญราคาในการไลฟ์นะจ๊ะ มากรุงเทพวันที่6ค่ะ รอซื้อของซื้ออย่างอุ้ยขอบคุณค่ะ
เนนทำอะไรสักอย่างดิเนน โยมพี่ไม่ได้ไม่ได้